ริญรุ่งเรืองของบริษัทก็เป็นชั้นแนวหน้าเป็นที่รู้จักเลยวันนี้ก็คือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในอดีตท่านนะถ้าเทียบคุณสมบัติของจริยธรรมความซื่อสัตย์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4นะความซื่อสัตย์คืออย่างนี้แต่คุณชูวิทย์ที่มาแฉเนี่ยอดีตเคยบริหารอาบอบนวดจำได้ไหมต้องคดี แสดงบัญญัติสีอันเป็นเท็จติดคุกคดีของปปช.หรือคดีรื้อบาเบียที่ดินชูวิทย์สวนชูวิทย์เนี่ยมีปัญหาก็ติดคุกอีกศาลตัดสินศาลฎีกาตัดสิน2 ปีตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องที่ว่าจากคดีศาลอุทธรณ์ชั้นต้นยกอุทธรณ์เนี่ยให้ติด5 ปีแล้วก็ท่านฎีกาก็ ลง2 ปีนี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์ถามว่าวันนี้ความน่าเชื่อถือคือใครอะ สังคมพิจารณาหรือว่าคนที่พูดเนี่ย วันนี้เอาว่าเราดูความซื่อสัตย์สุจริตก็แล้วกันเปรียบเทียบเลย
คุณชูวิทย์แกก็บอกแกก็ไม่ได้ปฏิเสธอดีตของแกแล้วแกก็ยอมรับด้วยว่าแกก็ไม่ใช่คนดีอะไรไม่ใช่พระเอกอะไร แต่ว่าแกไม่ได้จะเป็นแคนดิเดตนายกไงครับ
ก็ใช่แต่ผมถามว่าการที่ ตรวจว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่เราจะเอามโนเอาเราจะไปกล่าวหาเราจะไปสาดโคลนคนนี้ไม่ซื่อสัตย์มันต้องดูกฎหมายเป็นหลักเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าคนจะเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยเขามีกฎหมายคือรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4และประกอบด้วยวงเล็บ5วงเล็บ6แล้วตามด้วยมาตรา98ว่าคนนี้มีความซื่อสัตย์เขาบอกไม่เคยเป็นอะไรบ้างไม่เคยเสียสิทธิ์ไม่เคยต้องคดีไม่เคยมีมลทินโมอะไรก็สุดท้ายคุณเศรษฐาเอาว่าทีมกฎหมายคุณเศรษฐาเองก็ตรวจผมถามทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยที่เป็นเพื่อนผมก็ตรวจละเอียดเอ็กซเรย์ 4-5 รอบไม่มีแต่คุณชูวิทย์
ผ่านมาหมดแล้ว
ถามมาหมดแล้วคือเอ็กซเรย์เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราถูกยุบมา2 ครั้งถูกยึดอำนาจมา2 ครั้งเราภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่แข็งแรงเพราะนั้นเราต้องตรวจให้ละเอียดเพราะนั้นคุณที่คุณชูวิทย์มากล่าวหาตรงนี้ผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องประชาชนรวมทั้งสมาชิกรัฐสภาที่จะโหวตคุณเศรษฐาเนี่ยมั่นใจเถอะเขาตรวจว่าไม่มีคุณสมบัติด่างพร้อย
คุณพร้อมพงศ์พรรคเพื่อไทยหรือพลังประชาชนในอดีตก็เคยตายน้ำตื้นมาแล้วนะคุณสมัครทำกับข้าวออกทีวีค
ก็นั่นเราจึงตรวจละเอียด
ุณยิ่งลักษณ์
ก็นั่นเราจึงตรวจละเอียด
กำกับนโยบาย ทำเรื่องจำนำข้าวบอกว่านี่คุณปล่อยปละละเลยติดคุกมาแล้วเหมือนกัน
ก็นั่นเราระวังกว่าเดิม
ด้วยบทเรียนจากอดีต
เรามีบทเรียนเราจึงตรวจเขาบอกว่าคุณเศรษฐานี่เอ็กซเรย์5 รอบ6 รอบนี่คือที่ผมถามเพื่อนผมนะที่เขายังทำงานในพรรคเนี่ย
มองว่าไม่มีประเด็นปัญหาในทางกฎหมาย
ไม่มีประเด็นเลยแล้วเราประเด็นของตัวทั้งหมดเนี่ยเขาตรวจหมดแล้ว แล้วคนบริษัทตลาดในตลาดหลักทรัพย์บริษัทมหาชนเนี่ยเขามีธรรมาภิบาลไหมเขาจะเจริญได้ยังไงผมบอกสินทรัพย์130,000 ล้านนะและคุณชูวิทย์อดีตบริหารอาบอบนวด ถูกไหมมันต่างกัน
เครดิตมันต่างกัน
เรามองตรงนี้เนี่ยประเด็นมันเครดิตมันต่างกัน
แต่ถ้ามีปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกลต.หรือกรมที่ดินเนี่ยเขาต้อง
ถูก แล้วไม่ใช่กลต.
ตรวจสอบเจออยู่แล้ว
มันมีภาคเอกชนอีกมันมีหน่วยงานที่เขา
ครับ
ที่มีประสิทธิภาพเขาตรวจสอบตลอดไม่งั้นผู้ถือหุ้นก็จะเชื่อถือยังไง